ฉันจะทำคลิปยังไงดีนะ ฉันมีวิธี คืออะไร ให้คนกดไลค์ก่อน แล้ว พอคนกดไลค์แล้วก็ จน แล้วเราก็จะให้รางวัลคน เราจะมีรางวัลได้ไง เราไม่มีรางวัลได้ซ้ำเราเพิ่งทำคลิปเองนะในบ้านบอก รางวัลนี่ไง รางวัลใต้ดูคนดู ลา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  ก็อย่าไปฟังมันไอ้ลิงอย่าไปฟังไอ้หมาโง่นั่นเลยนะมันก็แค่พวกบ้าแค่นั้นแหละผู้ชม อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะถ้าใครไม่กดผม จะไปบ้านคุณนะแล้วเราก็ไปรับชม ไปรับชมเรื่องนี้กันเลยไป let's go กราบสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่ช่องของเบนนะครับ ตอนนี้ แล้วนั้นอีกครับนี่ดูพี่ผมออนอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะเข้าตามเว้ย ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าพี่ผมไปไหนบ้างแล้วครับแต่ผมแค่อยากเข้าตามมันคือการแกล้งเว้ย แกล้งไงก็ไม่รู้แต่ก็อยากแกล้งอ่ะแกล้งไปทำไมก็ถามบางคนอาจจะถามมาแกล้งไปทำไม ถึงไงก็แกล้งไม่ได้ใช่ผมแกล้งไม่ได้ แต่ผมแค่เข้าตามมา โอเค หุย ไหนวะเนี่ย ผู้ชม ดูดิ ไหนวะน่ะ ไหนวะน่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่ฉันกำลังมองอะไรอยู่ตอนนี้ นี่เราต้องตามหาละ นี่มันอะไรกันวะเนี่ยทุกคนดู พวกเขาระเบิดบ้านกัน นี่มันอะไรกันวะเนี่ย ตอนนี้พวกเขาอะหายไปแล้วเว้ย แล้วเราไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน รู้แค่ว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้ นี่ไงอยู่แถวนี้ชัวร์ๆ ผมสัมผัสได้ว่าพวกเขาอยู่แถวนี้แน่เลยท่านผู้ชม ดูดิ ร่องรอยการระเบิดก็มี ทดลองอะไรกันเนี่ย จริงๆเลย โอ้โหธรรมชาติ ผมว่าพวกเขาอยู่ที่ตรงนี้นะผู้ชม ผมรู้ว่าเขา ผมได้ยินเสียงแรงระเบิดไปตรงนั้นท่านผู้ชมไปดูกัน เขาอยู่ที่ไหน ที่เรา อยู่ตรงนี้นะผู้ชม สาม ผมได้ยินเสียงอะไรเหมือนเขาอยู่ตรงนี้ ผมหลงแล้วผมหลงแล้วไปนะหลงแล้ว ผู้ชมผมหลงของจริง ผมได้ยินเสียงระเบิด เฮ้ยเดี๋ยว เขาอยู่ทางนั้น ผมคิดว่าเดี๋ยวเขามาจากใต้น้ำ เนี่ยเขาไม่เห็นว่าเขาเมื่อกี้อ่ะ เขาขวา นี่เนี่ย อะไร ผู้ชม ถ้าผมจำได้ เขาใช้น้ำยาล่องหนแล้วก็หายตัวแล้วก็แกล้ง ผมไม่เห็นเขาเลยเนี่ย นั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้ว กะไว้แล้ว กินน้ำยาล่องหนเฮ้ย ไอ้ชั่ว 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 กลับมาดิ ไอ้ชั่วกลับมาดิ คุณพี่สองคนกลับมาดิเลยนะ ผู้ชมพวกเขาหายไปแล้วอะตอนเนี้ยเขาอยู่ไหนเนี่ย มองไม่เห็นพวกเขาเนี่ยพวกเขากินยาล่องหนกันเนี่ย แถมปิดชื่อด้วยนะไม่เห็นชื่อเลย พวกนี้มันโคตรเหลี่ยมอะทุกคน ผู้ชมตอนเนี้ยผมอะ พวกเขาอะใช้น้ำยาล่องหนแล้วก็ปิดชื่อตัวเองแล้วเขาก็หายไป คนเป็นนั่นเลยผู้ชม แต่ผมว่าเราจะมาทำคอนเทนต์เราไม่ต้องสนพวกเขาหรอกเราแค่มาทำคอนเทนต์ ผู้ชมครับนี่คอนเทนต์ เราทำคอนเทนต์ก่อน คอนเทนต์คืออย่างนี้ครับ What the fuck What the โอ้โดนแกล้งแล้วโดนแกล้ง ผู้ชมผมโดนแกล้ แล้วมันคือกับดัก กับดักที่แสนน่าเกลียด ชม มันคือกับดักจากนั้นผมก็ไปคีดีบอย่างนั้นพวกเขาก็ตีผมไม่ได้ ฮ่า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 ตีผมไม่ได้ อ่ะเฮ้ยไม่น่าขอเลย ผู้ชมพวกเขาปล่อยให้ผมเป็นเดี๋ยวชีวิตรอด หนี พวกเขาอยู่แถวนี้แล้ว ตามเร็ว ไม่น่าโอ้ my god ตายแล้ว ร้อนตูด ไอ้โง่เรียนที่ระเบิดในน้ำไม่ได้ ไอ้โง่พี่ระเบิดในน้ำไม่ได้เว้ยไอ้โง่ จบโดนพี่ๆสองคนโดนพี่ตามโดนพี่ๆสองคนตามล่ะ ทำไมมันต้องโชคทำไมมันต้องมาโชคร้ายแบบนี้เนี่ยที่เขาตามเนี่ย เออขอ ผมต้องหนีแล้ว ต้องเป็นอัลคอแมนทุกคนเคยดูไหมอัลคอแมนอะ มนุษย์ใต้น้ำอัลคอแมน มนุษย์ใต้น้ำอัลคอแมนฮึบ คือเขาแกล้งผมไม่ได้ครับเพราะว่าผมอะอยู่ใต้น้ำผมเล่น minecraft มานาน อันตรายมากทุกผู้ชม โอ้ยอันตรายแล้ว อันตรายแล้ว อันตรายแล้ว ว้าวว้าวอู้ว้าวอู้เขามาแถวผมแล้ว หายใจไม่ออก ว้า เออ เปลี่ยนละ โอ้โห ตรงนี้ก็ดัก โอ้โห ดักทุกที่เลย แม่งเอ้ย มาอัดคลิปแต่ก็โดน มันฆ่าอีกปะโถ ผู้ชม โอ้ยมีสิ่งเหนือธรรมชาติมารังแกล้งผมแล้ว เออ เออ วิ่ง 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 วิ่ง4 คูณ 100วิ่ง4 คูณ 100วิ่ง4 คูณ วิ่ง4 คูณ 100วิ่ง4 คูณ 100วิ่ง4 คูณ 100วิ่งอยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไป เออหนีแล้ว โอ้โห ดักยังหนีได้เหรอ มันไม่อยู่แล้วนะ ว้า ว้าร้อน จะโดนระเบิดในน้ำได้อีกว่ะ วิ่งแล้วคุณผู้ชม ผมต้องวิ่งแล้ว พวกเขาไปดักทุกที่เลย ผมไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วเนี่ย หนี ผมหนีทางนี้หนีได้แล้วเนี่ย หนี เหนื่อย จะหาโดนตอนได้แล้วล่ะ เราก็จะตัดไม้ ตัดไม้ โอ๊ย เฮ้ย ผมโดนซุ่มโจมตี โดนซุ่มโจมตี ซุ่มโจมตี ต้องหนีอีกแล้ว โอ้ my god ไม่อยู่แล้ว ออกทะเลแล้วเอ้ย ไปแล้ว อควาแมน อันอควาแมนอ่ะ ไม่อยู่แล้วเว้ย ไม่อยู่ ไม่อยู่ แต่อ้ายไม่อยู่นะ โดนยิงตูด อย่ายิงตูดสิ อ้าว อู้กา ต้องหนีแล้ว วิ น่าจะหนีพ้นแล้วอ่ะ อ้าว นั้นผมขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคุณผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย